สวัสดีครับ มาสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเรื่องกันที่ข่าวแรกเลยครับลิเวอร์พูลเดินหน้าคว้าหัวหอกคนใหม่ สกายเยอรมนีเผย สาม ตัวเลือกชัดเจนของหงส์แดง สกายเยอรมนีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังเร่งเดินหน้าตามหากองหน้าตัวเป้าเบอร์ เก้า คนใหม่ เพื่อเสริมแกร่งเกมรุกล่าความสำเร็จในฤดูกาลหน้า โดยมีชื่อของฮูโกเอกิดิเก้ อเล็กซานเดอร์ อีซัก และวิกเตอร์โอซิมเฮนเป็น สาม ตัวเลือกหลักที่สโมสรพิจารณาอยู่ในเวลานี้ หลังจากที่หงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ทีมงานของกุนซืออาเน่สล็อตก็เดินหน้าเสริมทัพทันที โดยจนถึงขณะนี้ได้ผู้เล่นใหม่มาแล้วถึง ห้า ราย ประกอบด้วยเยเรมี่ฟิมปง ฟลอเรียนเวียต มิลอส เคอร์เคส อาร์มินเพกซี่ และเฟรดดี้วูดแมน อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ โดยเป้าหมายต่อไปคือการดึงกองหลังและศูนย์หน้าตัวใหม่เข้ามาเพิ่ม โดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าที่ดาร์วินนูนเยส และดิโอโกโชตายังไม่สามารถทำผลงานได้ตามที่คาดหวังไว้ในฤดูกาลแรกภายใต้การคุมทีมของสล็อต จากรายงานของฟลอเรียนเพลตเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังจากสกายเยอรมนี ระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจแบบจริงจังกับ สาม กองหน้าระดับท็อป โดยเฉพาะเอคิติเก้ที่มีชื่ออยู่ในลิสต์ลำดับต้นๆของทีม แม้เจ้าตัวจะทราบดีว่าหากย้ายมาแอนฟิลด์อาจต้องรอโอกาสลงสนาม เพราะทีมจะต้องปล่อยผู้เล่นบางรายออกไปก่อน อเล็กซานเดอร์อีซักหัวหอกทีมชาติสวีเดนก็เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลเช่นกัน แม้ว่าการเจรจากับนิวคาสเซิลจะไม่ง่าย เพราะต้นสังกัดไม่ต้องการปล่อยตัว และค่าตัวของแข้งรายนี้ก็สูงลิ่ว อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าอีซักเองก็ต้องการย้ายทีม และลิเวอร์พูลคือปลายทางที่เจ้าตัวให้ความสนใจ ด้านโอซิมเฮนศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียก็มีชื่อเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเช่นกัน โดยเจ้าตัวตกเป็นข่าวเตรียมอำลานาโปลีในซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสร รวมถึงทีมจากซาอุดีอาระเบีย ต้องจับตาดูกันต่อไปว่า ในช่วงเวลาที่ตลาดนักเตะยังไม่ปิดลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลหัวหอกเบอร์ เก้า คนใหม่ได้หรือไม่ เพื่อเตรียมพร้อมลุยศึกฤดูกาลหน้าอย่างเต็มตัว สั่นสะเทือนตลาดอเล็กซานเดอร์ อิซักแจ้งสโมสรขอย้ายทีมลิเวอร์พูลจ้องฉกตัวเสริมคมแดนหน้า อุณหภูมิของตลาดซื้อขายนักเตะกำลังเดือดขึ้นเรื่อยๆ และชื่อของอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็กลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจับตามองมากที่สุดในเวลานี้ รายงานล่าสุดจากจาลูก้าดิมาซิโอนักข่าวสายตลาดซื้อขายชื่อดังชาวอิตาเลียนเปิดเผยว่าอิซักได้พูดคุยกับเอ็ดดี้ฮาวและบอร์ดบริหารของสาลิกาดง หลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวยืนยันว่าต้องการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้เพื่อเปิดรับโอกาสใหม่ในเส้นทางอาชีพ แม้ต้นสังกัดยังไม่พร้อมปล่อยตัวก็ตาม กองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ ระเบิดฟอร์มสุดยอดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาซัดไปถึง ยี่สิบสาม ประตู เป็นรองเพียงโมฮาเหม็ด ซาลาห์ในชาร์ตดาวซัลโวของลิเวอร์พูลซึ่งผลงานอันร้อนแรงนี้ทำให้หงส์แดงจับตาอย่างใกล้ชิด และมองว่าเขาคือจิ๊กซอว์สำคัญในแผนการล่าความสำเร็จภายใต้การนำของกุนซืออาร์เน่สล็อตอย่างไรก็ตาม เส้นทางในการคว้าตัวอิซักไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนิวคาสเซิลตั้งค่าตัวไว้สูงถึง หนึ่ง ร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งจะทำลายสถิติค่าตัวสูงสุดของลิเวอร์พูลที่กำลังจะจ่ายให้ฟลอเรนเวียสและยังมีเงื่อนไขการแบ่งเปอร์เซ็นต์กำไรกับเรอัลโซเซียดาดอดีตต้นสังกัดของอิซาที่ยิ่งเพิ่มความซับซ้อนให้ดีลนี้เข้าไปอีกดิมาซิโอเผยเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจทั้งอีซักและวิเตอร์โอซิมเฮนโดยขึ้นอยู่กับว่านิวคาสเซิลจะยอมเปิดไฟเขียวให้ดีลนี้หรือไม่ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีท่าทีว่าพวกเขาจะปล่อยดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีม แม้ตัวนักเตะจะเริ่มหมดความอดทนกับคำมั่นสัญญา ที่ไม่ได้รับการปฏิบัติจริงจากสโมสร หากลิเวอร์พูลเอาจริงกับดีลนี้ พวกเขาอาจต้องทุบสถิติค่าตัวในกองอังกฤษอีกครั้ง และยื่นข้อเสนอระดับบ้าคลั่ง อย่างที่ฟาบริซิโอโรมาโนเคยบอกไว้ นี่อาจเป็นดีลแห่งซัมเมอร์ที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของทั้งสองสโมสร และเพิ่มแรงขับเคลื่อนให้หงส์แดง พร้อมกลับมายิ่งใหญ่อย่างแท้จริงในฤดูกาลหน้า บาเยิร์นเปิดศึกชิงหลุยส์ดิอาซสื่อเยอรมันเผยหงส์พร้อมปล่อยหากได้ข้อเสนอเหมาะสม กระแสอนาคตของหลุยส์ดิอาซปีกจอมพลิ้วทีมชาติโคลอมเบียของลิเวอร์พูลกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง เมื่อรายงานจากเยอรมนีเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาได้แสดงความสนใจจริงจังและเริ่มขยับตัวแล้วในการคว้าตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทัพดิอาซวัย ยี่สิบแปด ปีย้ายมาสู่แอนฟิลด์เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง และยังมีสัญญากับสโมสรถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามความไม่คืบหน้าในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ในซัมเมอร์นี้ทำให้อนาคตของเจ้าตัวเริ่มเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม โดยมีข่าวว่าฝ่ายตัวแทนของนักเตะไม่พอใจกับท่าทีของลิเวอร์พูลและกำลังพิจารณาทางเลือกอื่น ก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาและอัลนาเซอร์ทีมเงินถังจากซาอุดีอาระเบีย ต่างแสดงความสนใจในตัว ดิอาซอย่างชัดเจน แต่ล่าสุดมีชื่อของเสือใต้เพิ่มเข้ามาในลิสต์ หลังพลาดคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์ฟลอเรียนเพลเตนเบิร์กนักข่าวคนดังจากสกายเยอรมนีออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด โดยยืนยันว่าบาเยิร์นกำลังมองหาตัวรุกฝั่งซ้ายระดับท็อปและได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ ดิอาซเรียบร้อยแล้ว แม้ตอนนี้จะยังไม่มีการพูดคุยโดยตรงระหว่างบาเยิร์นกับลิเวอร์พูลแต่แหล่งข่าวเผยว่าหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมลิเวอร์พูลพร้อมเปิดทางให้ ดิอาซย้ายทีม ขณะเดียวกันหงส์แดงก็เริ่มมองหาตัวรุกริมเส้นคนใหม่เช่นกัน สถานการณ์ที่แอนฟิลด์จึงเริ่มสั่นคลอน และไม่แน่ว่าในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า อาจมีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่ส่งผลต่อแนวรุกของลิเวอร์พูลโดยตรง โดยเฉพาะหากบาเยิร์นเดินหน้าทาบทามอย่างจริงจัง ดีลนี้อาจกลายเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ปีนี้ และแฟนบอลหงส์แดงคงต้องลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อว่าจะได้เห็น ดิอาซลากเลื้อยต่อในถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่ บ๊อบบี้คลาร์กเนื้อหอมสุดขีด สิบห้า สโมสรรุมจีบ ลิเวอร์พูลเตรียมรับเงินส่วนแบ่งหากดีลเกิดขึ้นอนาคตของบ๊อบบี้คลาร์กดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการคาดหวังว่าจะเป็นแกนหลักคนใหม่ของลิเวอร์พูลกำลังกลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนของตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ เมื่อมีรายงานพิเศษจากเดโฟซีคอปว่ามีมากกว่า สิบห้า สโมสรทั่วโลกที่แสดงความสนใจอยากคว้าตัวเขาไปร่วมทีม แม้จะเคยสร้างความหวังให้กับแฟนหงส์แดงด้วยฟอร์มอันน่าจับตา โดยเฉพาะการเปิดตัวในเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลถล่มบอร์นมัธ เก้าศูนย์ เมื่อปี สองพั พันยี่สิบสอง และการยิงประตูแรกในเกมยูโรปาลีกกับสปาร์ตาปราแต่สุดท้ายเส้นทางของคลาร์กในถิ่นแอนฟิลด์ก็จบลงเมื่อเขาย้ายไปร่วมทีมเรดบูลซัลซ์บูร์กด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ การย้ายครั้งนั้นเกิดขึ้นหลังการอำลาของเจอร์เกนคล็อปโดยเป็นเป๊ปลินเดอร์สอดีตผู้ช่วยของคล็อปที่รับงานคุมทีมในออสเตรีย และดึงตัวคลาร์กไปเสริมทัพพร้อมทั้งคว้าสเตฟานบายเซติชไปแบบยืมตัว ตลอดฤดูกาลแรกกับซัลซ์บวร์กคลาร์กลงเล่นในบุนเดสลีกาออสเตรีย สิบเจ็ด นัด ยิงได้ หนึ่ง ประตู พร้อมมีโอกาสสัมผัสเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึง หก นัด รวมแล้วเก็บไปกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นาทีในสนามระดับทีมชุดใหญ่ แต่เมื่อลินเดอร์สลาออกจากตำแหน่งผู้เล่นรายนี้กลับหลุดจากทีมและแทบไม่มีชื่อในทีมชุดแข่งช่วงท้ายซีซั่นจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้คาดว่าคลาร์กน่าจะมองหาต้นสังกัดใหม่อีกครั้งในซัมเมอร์นี้ และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลจะได้ประโยชน์เพราะในดีลขายครั้งก่อนสโมสรได้ใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งการขายไว้ที่ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์หากซัลซ์บวร์กตัดสินใจปล่อยตัวแข้งรายนี้ออกไป รายงานพิเศษยังระบุชื่อสโมสรที่ให้ความสนใจอย่างคึกคัก ไม่ว่าจะเป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโคโลชฮัมบูร์กจากเยอรมนี รวมถึงซันเดอร์แลนด์เลสเตอร์ซิตี้เรนเจอร์สเวสต์บรอมวิชเบอร์มิงแฮมซิตี้และเซาท์แฮมป์ตันจากสหราชอาณาจักร นอกจากนี้ยังมีทีมจากทั่วโลกทั้งสโลวานบราติสลาวา ชิคาโกไฟอัลอิติฟาก เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเรดสตาร์เบลเกรดและอัลวาดาจากตะวันออกกลาง การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของคลาร์กและหากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงลิเวอร์พูลก็เตรียมรับผลพลอยได้ทางการเงินอย่างแน่นอน นี่คืออีกหนึ่งดีลที่แฟนบอลต้องจับตา เพราะไม่เพียงแต่เป็นโอกาสคืนฟอร์มของเจ้าตัว แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงสายตาอันเฉียบคมของลิเวอร์พูลในการบริหารนักเตะเยาวชนในตลาดโลก ลิเวอร์พูลล็อกอนาคตเทรนิโยนี่ดาวรุ่งวัย สิบแปด จรดปากกาต่อสัญญายาว พร้อมก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เต็มตัวลิเวอร์พูลประกาศอย่างเป็นทางการว่าเทรนิโยนี่มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลวัย สิบแปด ปีได้เซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับสโมสร หลังสร้างความประทับใจได้อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม สัญญาใหม่นี้ถือเป็นการตอบแทนผลงานอันยอดเยี่ยมของนิโยนี่ที่เพิ่งฉลองวันเกิดครบ สิบแปด ปีไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และเป็นสัญญาณชัดเจนว่าหงส์แดงวางใจให้เขาเป็นหนึ่งในแกนสำคัญของอนาคต ดาวเตะทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนเผยความรู้สึกหลังเซ็นสัญญาใหม่ว่ามันมีความหมายมากสำหรับผม ผมเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็ก และนี่คือความฝันที่เป็นจริง แต่ตอนนี้ผมต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าผมสมควรได้รับสัญญานี้ มันคือการก้าวไปข้างหน้าวันต่อวัน พัฒนาให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน เพราะผมยังเด็กและยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะ นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมนายโยนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันน่าตื่นตา เขาทำผลงานยอดเยี่ยมในทุกระดับของทีมเยาวชน ก่อนจะได้รับโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ ที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอันดับ สี่ ที่ได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลฤดูกาลที่ผ่านมาเขามีชื่อในทีมชุดใหญ่ของอาร์เน่สล็อตถึง ห้า นัด รวมถึงการลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับ ที เอส วี ไอ โฮเฟนซึ่งทำให้เขาสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของลิเวอร์พูลที่ได้สัมผัสเกมยุโรปด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี ส องร้อยสิบสาม วัน เทรนิโยนี่ยังเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน และผ่านการรับใช้มาตั้งแต่รุ่น ยู สิบหก จนถึง ยู ยี่สิบ โดยมีคุณสมบัติเพียบพร้อมทั้งเทคนิคความนิ่งในการครองบอลและสามารถเล่นได้หลายบทบาทในแดนกลาง สโมสรเชื่อมั่นว่านี่คืออัญมณีอีกเม็ดจากอะคาเดมี่ที่พร้อมจะเจียระไนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ไม่ต่างจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหรือเคอร์ติสโจนที่เคยก้าวตามเส้นทางนี้มาแล้ว ยังต้องติดตามกันต่อว่าลิเวอร์พูลจะเลือกทางไหนในการพัฒนาศักยภาพของนโยนี่ในฤดูกาลหน้า ไม่ว่าจะเป็นการส่งลงสนามต่อเนื่อง หรือปล่อยยืมเพื่อเก็บประสบการณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือดาวรุ่งรายนี้มีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม และพร้อมพิสูจน์ตัวเองให้สล็อตเห็นว่าเขาคู่ควรกับโอกาสในทีมชุดใหญ่ ลิเวอร์พูลอาจผ่าทีมใหญ่ โรมาโน่เผย สาม แข้งดังจ่อย้าย นูนเยส เคียซ่า โรเบอร์สัน สถานการณ์ร้อนฉ่า ตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูลยังไม่จบง่ายๆ เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่กูรูข่าวซื้อขายชื่อดังออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของ สาม แข้งตัวหลักที่มีโอกาสอำลาแอนฟิลด์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยเฉพาะดาร์วินนูนเยส เฟเดริโก เคียซ่า และแอนดี้โรเบิร์ตสันที่กำลังถูกจับตามองอย่างหนักในตลาด เริ่มกันที่ดาร์วินนูนเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยที่ดูเหมือนว่าอนาคตกับลิเวอร์พูลเริ่มไม่แน่นอนขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีข่าวว่านาโปลีแสดงความสนใจจริงจัง แต่จากข้อมูลของโรมาโน่ทั้งสองสโมสรยังตกลงเรื่องค่าตัวกันไม่ได้ โดยหงแดงยืนกรานว่าค่าตัวของนูนเยสต้องอยู่ในระดับสูง ซึ่งยังห่างจากที่นาโปลีพร้อมจ่ายพอสมควร นอกจากนาโปลียังมีสโมสรจากยุโรปและซาอุดีอาระเบียที่จับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะแน่นอนว่านูนเยสคือหนึ่งในเป้าหมายระดับท็อปของตลาดซัมเมอร์นี้ และอาจเป็นดีลที่พลิกโฉมเกมรุกให้กับทีมใหม่ได้ทันที ในขณะเดียวกันเฟเดริโก เคียซาปีกทีมชาติอิตาลีก็ตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายกัน แม้จะไม่มีปัญหากับลิเวอร์พูลแต่เขาต้องการโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเวลานี้เขาไม่ได้รับจากทีมของอาร์เน่สล็อตการขาดนาทีในสนามทำให้เคียซ่ากังวลเกี่ยวกับตำแหน่งในทีมชาติอิตาลี และนั่นคือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เจ้าตัวต้องการย้ายกลับไปค้าแข้งในบ้านเกิด โดยมีนาโปลีเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจอย่างจริงจังสำหรับเคียซ่าแล้วการกลับไปเล่นในเกาโชเซเรียอาคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ และยังอาจทำให้เขาเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้ง เพื่อยึดตำแหน่งในทีมชาติอิตาลีอย่างถาวร ด้านแอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายจอมบุกของหงแดงก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแอตเลติโกมาดริดและดีลนี้เคยใกล้เกิดขึ้นจริงทว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องการปล่อยนักเตะออกไปแบบไร้ค่าตัว ขณะที่ตัวโรเบิร์ตสันเองยังไม่ตัดสินใจขั้นสุดท้าย เนื่องจากเขายังคงให้ความเคารพต่อสโมสร และยังไม่พร้อมปิดฉากบทบาทกับทีมในตอนนี้ สาม ชื่อ สาม บทบาทสำคัญ แต่ต่างก็เผชิญทางแยกของตัวเองในซัมเมอร์นี้ และหากดีลใดดีลหนึ่งเกิดขึ้น ก็อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแผนการของอาร์เน่สล็อตและทิศทางใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า ตลาดยังเปิด และเรื่องราวของหงแดงยังไม่จบง่ายๆ นี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความเคลื่อนไหวที่แฟนบอลต้องจับตาแบบห้ามกระพริบตา หมดเวลาเรียนรู้ ไทเลอร์ มอร์ตันจ่อปิดฉากเส้นทางที่แอนฟิลด์สี่ทีมยุโรปไล่ล่าลายเซ็น ดาวรุ่งอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ในขณะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลยังปลื้มไม่หายจากผลงานอันยอดเยี่ยมของ สาม ดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด อย่างฮาวิเอเลียต จาเรล ควานซาและไทเลอร์ มอร์ตัน ที่เพิ่งพาทีมพังงาดคว้าแชมป์ยุโรป แต่เส้นทางในถิ่นแอนฟิลด์ของหนึ่งในนั้น อาจใกล้ถึงจุดสิ้นสุดไทเลอร์ มอร์ตัน มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีกำลังตกอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของอาชีพค้าแข้ง และล่าสุดพอลจอยผู้สื่อข่าวสายลิเวอร์พูลชื่อดังจาก The Times รายงานว่ามีถึง สี่ สโมสรยุโรปที่กำลังตามจีบเจ้าตัวอย่างใกล้ชิด ได้แก่ บราก้า อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เวสต์แฮมยูไนเต็ด และคลับบรูช โดยเฉพาะบราก้าที่แสดงความจริงจังมากที่สุด โอกาสลงสนามภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตในฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นไปอย่างจำกัด มอร์ตันได้เล่นให้ทีมชุดใหญ่เพียง ห้า นัดเท่านั้น แบ่งเป็น สาม นัดในถ้วยคาราบาวคัพและอีกนัดละรายการใน เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนที่อาการบาดเจ็บหัวไหล่จากเกมกับเซาท์แฮมป์ตันในเดือนธันวาคม จะทำให้เขาต้องเข้ารับการผ่าตัด และพักยาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลด้วยสัญญาณที่ชัดเจนว่าโอกาสในทีมชุดใหญ่เริ่มริบหรี่ และประสบการณ์จากการยืมตัว สอง ปีติดต่อกันในแชมเปี้ยนชิพกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สและฮันโนซิตี้ทำให้การย้ายทีมแบบถาวรในซัมเมอร์นี้ดูสมเหตุสมผลที่สุดสำหรับเจ้าตัวอาแจ็กซ์ดูจะเป็นจุดหมายที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เมื่อจอห์นไฮติงกาอดีตผู้ช่วยของลิเวอร์พูลซึ่งเคยทำงานใกล้ชิดกับมอร์ตันได้ขึ้นแท่นเป็นเฮดโค้ชของทีมยักษ์ใหญ่แห่งดัชและเพิ่งดึงวีเตสลาฟยาโลสผู้รักษาประตูจากลิเวอร์พูลไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว ซึ่งอาจกลายเป็นสะพานเชื่อมอีกดีลจากแอนฟิลด์ก็เป็นได้ นอกจากมอร์ตันแล้วชื่อของฮาวิเอเลียก็ถูกโยงกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกและต่างแดน ขณะที่ควานซากำลังจะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของไบเออร์เลเวอร์คูเซนในเร็วๆนี้ ทุกสัญญาณบ่งชี้ว่า สาม ทหารเสือ ยู ยี่สิบเอ็ด ของลิเวอร์พูลอาจพร้อมใจกันโบกมือลาสโมสรในซัมเมอร์นี้ และสำหรับไทเลอร์มอร์ตันโอกาสเริ่มต้นบทใหม่ในต่างแดนอาจเป็นสิ่งที่เขารอคอยมาตลอด เส้นทางจากอะคาเดมี่สู่ทีมชุดใหญ่ไม่ง่ายเสมอไป และบางครั้งการก้าวออกจากเงาแอนฟิลด์อาจเป็นคำตอบของการเติบโตที่แท้จริง วิเคราะห์ดิวมาเกฮี ทางเลือกที่ลงล็อกพอดีของลิเวอร์พูลหลังการจากไปของควานซา แม้การปล่อยตัวจาเรลควานซาให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะถูกชื่นชมว่าเป็นการขายที่ได้ราคาดีสำหรับลิเวอร์พูลแต่ความจริงคือดีลนี้ได้ทิ้งช่องโหว่สำคัญไว้ในแผงหลังของหงส์แดง ปฏิเสธไม่ได้ว่าเฟอร์จิลฟานไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้คือคู่เซนเตอร์ระดับโลก แต่ทั้งคู่ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงที่ต้องบริหารสภาพร่างกายอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะฟานไดที่เริ่มมีสัญญาณเรื่องการฟื้นตัวที่ช้าลง ส่วนโกนาเต้เองก็มีกระแสข่าวว่าหากไม่มีการต่อสัญญาใหม่ก่อนปี สอง พันยี่สิบหก อาจเลือกย้ายทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่ นั่นทำให้ปัจจุบันลิเวอร์พูลเหลือเพียงโจโกเมสที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกระดับสูงเป็นตัวสำรองหลักเพียงคนเดียว และนั่นไม่เพียงพอหากทีมต้องการไล่ล่าแชมป์ในหลายรายการ ดังนั้นชื่อของมาร์เกฮีจึงกลายเป็นเป้าหมายที่เหมาะทั้งจังหวะและโอกาสอ่านเกมล่วงหน้า เกฮีตอบโจทย์บอลของสล็อต เกฮีเติบโตเต็มตัวภายใต้การทำทีมของโอลิเวอร์กลาสเนอร์กับระบบหลัง ห้า ในทีมคริสตัลพาเลสเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวสกัดบอลแต่เรียนรู้การเป็นหัวใจแนวรับที่ต้องยืนตำแหน่งอย่างชาญฉลาดคอยซ้อนแบ็กซ้ายเมื่อทริกมิเชลเติมเกม และป้องกันพื้นที่แนวลึกได้อย่างมั่นใจ สิ่งที่น่าประทับใจคือเกฮีเผชิญหน้ากับกองหน้าระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกมาแล้วแทบครบทุกคน ไม่มีช่วงเวลาปรับตัวที่ต้องกังวลเหมือนนักเตะจากต่างลีกซึ่งถือเป็นจุดแข็งหากเขาจะย้ายมาแอนฟิลด์ทันทีในซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้สถิติเฉลี่ยการแท็กเกิล หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ครั้งต่อเกม และการบล็อก หนึ่งจุดหกสอง ครั้งต่อเกม ยังสะท้อนสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่ง และพร้อมเผชิญหน้ากับเกมบุกหลากหลายรูปแบบ ซึ่งสำคัญมากสำหรับทีมของอาร์เน่สล็อตที่เจอความยากลำบากยามถูกทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเชลซีบุกเข้าใส่ด้วยความเร็ว เกมบุกจากแนวรับ เกฮีกับมิติที่หงแดงต้องการ ไม่ใช่แค่เกมรับที่เกฮีทำได้ดี แต่เกมรุกจากแนวหลังก็เป็นจุดแข็งที่น่าสนใจลิเวอร์พูลในยุคของสล็อตต้องการเซนเตอร์ที่ไม่เพียงแค่เคลียร์บอลแต่ต้องเริ่มต้นเกมรุกได้เช่นเดียวกับที่ฟานไดและโกนาเต้เคยทำได้อย่างยอดเยี่ยม เกฮีเป็นกองหลังที่พาบอลขึ้นหน้าได้ดี และกล้าเล่นบอลภายใต้ความกดดัน เขามีค่าเฉลี่ยการจ่ายบอลทะลุลายถึง สามจุดเก้าสี่ ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที และพาบอลขึ้นหน้าเอง ศูนย์จุดหกห้า ครั้งต่อเกม ซึ่งเหมาะกับสไตล์เน้นครองบอลเจาะแนวลึกของลิเวอร์พูล
ในระบบของพาเลสเขามักวางบอลยาวเข้าเท้าชองฟิลิปมาเตต้าหรืออิสไมลาซา เพื่อเริ่มเกมสวนกลับอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือคุณสมบัติที่สามารถนำมาต่อยอดกับแนวรุกอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุยส์ ดิอาซหรือโคดี้กัคโปได้ทันที สถานการณ์สัญญา จังหวะนี้ใช่เลยคริสตัลพาเลสเคยปฏิเสธข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิลมาแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ สัญญาของเกฮีจะหมดลงในซัมเมอร์หน้า หากพาเลสไม่สามารถโน้มน้าวให้เขาต่อสัญญา การขายในซัมเมอร์นี้คือทางเลือกที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายสำหรับลิเวอร์พูลนี่คือโอกาสทองในการคว้ากองหลังทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งไม่เพียงเติมเต็มช่องว่างที่ควานซาทิ้งไว้ แต่ยังเป็นการลงทุนในอนาคตที่แทบไม่ต้องลุ้นเรื่องความพร้อมหรือการปรับตัว การเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีไม่ใช่แค่การซื้อเพื่อแก้ขาด แต่คือการเดินหมากสำคัญในยุคใหม่ของอาร์เน่สล็อตเป็นการลงทุนที่มีประโยชน์ทั้งในแง่แท็กติก ปรัชญาการเล่น และการวางแผนระยะยาวของสโมสร ในตลาดที่ผู้เล่นระดับท็อปมีค่าตัวพุ่งสูงแบบไร้ขีดจำกัด การมีโอกาสคว้ากองหลังระดับทีมชาติอังกฤษในช่วงก่อนหมดสัญญา จึงไม่ควรปล่อยให้หลุดมือไปง่ายๆ นี่อาจเป็นดีลที่เงียบแต่เปลี่ยนเกมของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ จาเรล กวานซ่าเข้าตรวจร่างกาย ลิเวอร์พูลเร่งเครื่องขายแข้งรับซัมเมอร์ค่าตัวทุบสถิติกองหลังไบเออร์เลเวอร์คูเซน ลิเวอร์พูลเดินหน้าลุยตลาดนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า อย่างเต็มกำลัง ล่าสุดดีลปล่อยตัวจาเรล กวานซ่าสู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนกำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้าย เมื่อมีรายงานจากเยอรมนีว่าแนวรับดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด กำลังเข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมแชมป์บุนเดสลีกาแล้วในเวลานี้ ตามรายงานของบิลสื่อดังของเยอรมนี ระบุว่าเพียงไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังกวานซ่ามีส่วนร่วมในเกมนัดชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์ยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี เจ้าตัวก็บินตรงสู่เยอรมนีเพื่อดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายก่อนย้ายทีม ซึ่งนับเป็นการปิดดีลที่รวดเร็วและเด็ดขาด สมกับแนวทางตลาดของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ ดีลนี้ถือเป็นดีลประวัติศาสตร์สำหรับฝั่งเลเวอร์คูเซน โดยตกลงจ่ายค่าตัวรวม สามสิบห้า ล้านปอนด์ แบ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้น สามสิบ ล้านปอนด์ และโบนัสตามผลงานอีก ห้า ล้านปอนด์ กลายเป็นการเซ็นสัญญากองหลังที่แพงที่สุดของสโมสร แซงหน้าสถิติก่อนหน้านี้อย่างเป็นทางการ เลเวอร์คูเซนมองว่ากวานซ่าคือนักเตะที่สามารถเข้ามาแทนที่โยนาธานทาได้ทันที หลังแนวรับทีมชาติเยอรมนีตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพบาเยิร์นมิวนิกแบบไร้ค่าตัวเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาสำหรับลิเวอร์พูลการปล่อยกวานซ่าออกไปแม้จะได้รับเงินก้อนโต แต่ก็ยิ่งเพิ่มความจำเป็นในการหากองหลังตัวใหม่เข้ามาเติมเต็มทีม เนื่องจากปัจจุบันเหลือเพียงฟาน ไดจ์ค โกนาเต้ และโจโกเมสเป็นเซนเตอร์แบ็กที่พร้อมใช้งาน ซึ่งอาจไม่เพียงพอกับแผนการลุยทุกรายการของอาร์เน่สล็อต การปล่อยกวานซ่าไปยังต่างแดน ยังสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการบริหารของลิเวอร์พูลที่พร้อมเปิดทางให้นักเตะดาวรุ่งได้เติบโต หากโอกาสในทีมชุดใหญ่ยังจำกัด ขณะที่ฝั่งเลเวอร์คูเซนเอง ก็ได้เพชรเม็ดงามไปเจียระไนในระบบที่ชัดเจน ภายใต้การคุมทีมของชาบี้อลอนโซ แม้จะเป็นการจากลาเร็วเกินไปสำหรับแฟนหงแดงที่หวังเห็นกวานซ่าเป็นเสาหลักแนวรับในอนาคต แต่ในอีกมุมหนึ่งนี่คือโอกาสทองที่เจ้าตัวจะได้พิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับสูง และลิเวอร์พูลก็เดินหน้าต่อในตลาดซื้อขายอย่างมีเป้าหมายชัดเจน ซัมเมอร์นี้ยังอีกยาวไกล แต่ชัดเจนแล้วว่าหงแดงกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบ และทุกก้าวมีนัยสำคัญสำหรับอนาคตของทีมชุดใหญ่ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมในรอบเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ